คำเตือนเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดโอกาสในการติดตามรถเข้าใหม่ทุกคันกรุณากดไลค์แฟนเพจ 44 Garage และกรุณากด Subscribe 44 Garage Channel และกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ
นี่ของแท้ของแท้
ของแท้จะอยู่กับโอ้นี่เลย
เบื่อจริงๆเบื่อเสียจังนะพวกผู้ชาย ฝากตะไคร้แม้ใจร้ายเสียจัง ว่าจะไม่โกรธฉันในตู้อดทนฟัง ว่าจะไม่โกรธฉันในตู้อดทนฟังของแปลอีกครั้งเพราะยิ่งฟังยิ่งเดือนมอง เรื่องอะไรมาว่าจะใช่ของปลอม จะรู้จะยอมใจของปลอมไม่งงถ้าคุณเด่นก็จริงๆแล้วคุณจะร้องโอ้
ตาคุณเห็นเข้าจริงๆแล้วคุณจะร้องโอ้โห
ดูดปากโอ้โหยังไม่ใช่ของปลอม ของไม่จริงมันจึงไม่สั่นไม่ไหว ขยะเท่าไรจะไงมันไหวมันคงไม่ยอม ตาต่ำเสียจริงว่าดอกพยอมตาต่ำเสียจริงว่าดอกพยอมของปลอมของแท้แม้ก็ดูไม่ออกจะเรื่อง
สวัสดีครับวันนี้ท่านอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมคิม 44 การาดนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ เราจะมารีวิวรถจักรยานยนต์1คันนะครับก็คือรุ่น Honda Zoomer X นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับจดทะเบียนปี 2019 นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เรามาดูสภาพโดยรอบกันหนึ่งครั้งครับผม รถคันนี้เป็นรถรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับล้อแม็กจะเป็นสีทูโทนแบบนี้เลยนะครับ คันนี้สภาพป้ายแดงเลยเลขไมล์เพียง 2,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลง detail ให้นะครับรถคันนี้นะฮะเป็นสีเหลืองดำนะครับ limited เลยตรงรุ่นเลยนะครับผม สำหรับจักรยานยนต์รุ่นนี้ท่านใดหาอยู่นะครับ ให้ท่านดูคันนี้ก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านขวาอีกรอบหนึ่งนะฮะท่านดูเลยครับว่าคันนี้ ไร้ตำหนิจริงๆนะครับรุ่นท็อปคอมไบรเบรกนะฮะ ดูครับ สวยไหมฮะ จะซื้อใหม่มาดูคันนี้ก่อนนะครับผม เอาละครับสำหรับรถคันนี้นะฮะ เรามาดูเลขไมล์ระยะทางที่ใช้ไปแล้วกันครับผม ระยะทางที่ใช้ไปแล้วนะครับเพียง 2,822 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับใช้น้อยมากๆวิ่งน้อยมากๆก็ไม่แปลกเลยครับที่รถคันนี้จะสภาพเหมือนป้ายแดงขนาดนี้นะฮะท่านดูครับ พลาสติกต่างๆชิ้นส่วนอะไหล่ต่างๆนะครับ อยู่ในขั้นใหม่เลยครับใหม่กริบๆเลยนะครับผม โอเคฮะเดี๋ยวผมมาสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังนะครับ สำหรับรถรุ่นนี้นะฮะสักครู่นะครับ โอเคฮะสตาร์ทมือทีเดียวติดนะครับผม เสียงเครื่องเดินเรียบเลยนะครับสำหรับรถจักรยานยนต์คันนี้110 ซีซี นี่ฮะ เสียงเครื่องนิ่มๆเรียบๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมเร่งเครื่องให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ เสียงเครื่องยนต์แน่นมีกำลังนะครับไม่มีควันใดๆออกมาเครื่องเดินเรียบไม่มีสะดุด ไม่มีอะไรเลยรถคันนี้สมบูรณ์มากเพราะว่าวิ่งใช้งานไปเพียง 2,800 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับซื้อใหม่รถคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 58,000 กว่าบาทนะครับ สำหรับคันนี้นะฮะผมเปิดราคาให้ท่านได้เป็นเจ้าของเพียงง่ายๆเลยนะครับ 40,500 บาทเท่านั้นนะครับท่านใดสนใจนะครับรีบโทรเข้ามาหาผมได้เลยครับ ที่ 0951168885 นะครับท่านใดสนใจสะดวกเดินทางเข้ามาดูรถนะครับเข้ามาได้เลยครับที่ธัญบุรีคลอง 7นะครับหรือท่านสามารถ search Google Map ได้เลยครับ44 Garage นะครับผมอีกหนึ่งช่องทางครับยังไงก็ add ไลน์เข้ามาได้ครับตาม ID ไลน์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ช่อง Channel YouTube นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยครับรถคันนี้ภาษีสิ้นสุดเดือนสิงหาปี 63 นะครับคันนี้ภาษีไม่ขาดนะครับ ออกใบซื้อขายท่านขี่กลับบ้านได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ รถคันนี้ราคาแบบนี้สภาพแบบนี้นะครับ อยู่ไม่นานแน่นอนนะฮะสำหรับท่านใดที่หาอยู่ สนใจรถจักรยานยนต์ Honda Zoomer X อยู่รุ่นยอดนิยมเลยนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดเป็นรุ่นท็อปด้วยระบบเบรกเป็น combined brake ด้วยนะครับระบบกระจายแรงเบรกนะครับคันนี้ 40,500 บาทเข้ามาได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับตัวรถนะฮะ ทุกอย่างตามมาตรฐานของเรานะครับผมเปลี่ยนถ่าย service maintenance ให้ท่านแล้วเรียบร้อยนะครับน้ำมันเครื่องเฟืองท้ายผมทำให้ท่านครบหมดแล้วทุกอย่างรถคันนี้ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยครับสามารถขี่ใช้งานได้เลยนะครับท่านใดไม่สะดวกเดินทางเข้ามาสามารถสั่งจองออนไลน์ได้นะครับผมมีบริการจัดส่งให้ท่านได้ทั่วประเทศนะครับผมสำหรับคันนี้ถ้าท่านซื้อนะครับผมแถมฟรีน้ำมันให้เลยเต็มถังนะครับ ก็ยังไงฝากไว้ด้วยครับกับ Zoomer X คันนี้นะครับสภาพป้ายแดงราคาถูกกว่าซื้อใหม่นะครับเกือบ 20,000 บาทยังไงนะครับท่านใดจะซื้อใหม่มาดูรถผมก่อนนะครับก็ตัวรถสวยอยู่แล้วนะครับไม่ต้องรีวิวอะไรเยอะคันนี้ผมเคลมให้นะครับไร้ตำหนินะครับรถคันนี้ไม่มีตำหนินะครับ สนใจเข้ามาเลยฮะถูกใจรถให้นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เบื่อจริงๆเบื่อเสียจังนะพวกผู้ชาย ป่าตะไคร้แม้ใจร้ายเสียจัง ว่าจะไม่โกรธฉันในตู้อดทนฟัง ว่าจะไม่โกรธฉันในตู้อดทนฟังของแรง